ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมารีวิวเจ้าคอมพิวเตอร์ปี สองพันสิบสอง ป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับ VIP เต็มเบาะสี่แถวนะ อ่า ดูรอบคันกันก่อนอ่ะเดี๋ยวผมเบาเพลงก่อน นะ นี่เดี๋ยวมาดูรอบคันกันนะครับ สีสวยบางๆนะครับ ซอกมุมเดิมจ๋านะครับ อ่ามาให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ เป็นไงซอกในนะฮะเลี่ยมเลี่ยมนะ ไม่มียับไม่มีเคาะนะครับ สวยๆบางๆนะ อ่า ไปดูซอกหน้ากันนะครับ นี่ แปลงหน้าสิบสี่เรียบร้อยนะครับ หล่อๆไปเลยนะ เส้นคมๆกาวเดิมๆนี่นะ นี่ครับกาวเดิมนะ สวยๆนี่สตาร์ทเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพักลงพักน้ำสวยงามนะครับมอกอยู่ครบนะฮะ อินตรงอินเตอร์สวยๆเลยนะ นี่ เครื่องเงียบๆนะฮะ อืม ภาษีหกแปดนะครับลำนี้นะซอกมุมเดิมนะครับ ประตูสไลด์เอ้ยประตูดูดนะฮะประตูดูดเรียบร้อยแล้วนะ ซอกมุมทางซ้ายเป็นไงครับ เดิมจ๋านะครับนี่เป็นไง ข้างล่างไม่มียับนะฮะไม่มีรอยเคาะนะฮะ สวยๆเลี่ยมๆกันเลยนะครับ อ่าภายใน VIP แผงประตูแผงประตูสวยงามนะครับพื้นปูให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่พื้นปูใหม่ครับ เงาวับเลยนะฮะ อ่าผมชอบสะอาดครับผมรู้ว่าลูกค้าก็ชอบนะฮะนี่ นี่เน้นสวยๆงามๆอ่า power มีไฟนะครับนี่ จอกลางใหญ่เริ่มเทิมนะครับนี่จอสไลด์ด้วยนะ นี่ภายใน VIP นะครับ ใครได้ไปคุ้มๆนะครับลำนี้ เบาะสี่แถวด้วยนะฮะลำนี้ ประตูดูดเรียบร้อย เบาๆอ่ายังไม่ถึงอ่าเรียบร้อยนะเข้าไปแล้ว อ่าใส่พาร์ทรอบคันนะครับ ยังสวยสี่เส้นนะครับใช้งานได้อีกยาวนะ ซอกข้างในเป็นไง ใสปิ๊งนะครับนี่ไม่มีผุแน่นอนนะครับ ใส่ part รอบคันนะครับมีทับทิมนะฮะ part ตัวเต็มนะอันนี้ทับทิม อ่าดูด้วยของที่ไหนนี่แจ๋วๆไปนะครับ เม็ดอาร์ค อยู่ครบนะฮะนี่ เม็ดครบเลยนะ ไม่มีชนหนักนะครับ นี่เม็ดทางด้านซ้ายนะฮะนี่เม็ดครบนะ นี่ เม็ดครบๆนะฮะเม็ดไม่หายนะครับเม็ดไม่ปั้นใหม่นะครับเส้นเส้นเดิมจ๋าเลยนะฮะนี่ ซอกเซิร์กเป็นไง เดิมๆเลยนะ อ่า พื้นสวยงามครับไม่สวยได้ไงเพิ่งปูใหม่เสร็จได้สองวันนะนี่ ตู้ซับมีเบาะสี่แถวหลังผ่านะครับนี่ แอร์หลังไมโครบัส อ่าดูกัน วี ไอ พี ที่ไหนนี่นี่ รอเขาเป็นสปอนเซอร์ก่อนนะฮะจะโฆษณาให้นี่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 ทำที่นี่นะฮะ อ่า ชุดนี้เป็นไง วี ไอ พี อ่าสำนักผมนี่ต้องฟ้าอะไรอ่ะ ไอบูชมพูนะฮะสำหรับที่นี่นะไอบูชมพูนะนี่ นี่ไอบูชมพูนะฮะจากที่นี่นะ เครื่องเงียบๆนะ สีสวยบางๆ เคาะได้ทั้งวันอ่ะ เป็นไง เป็นไงเป็นไงฮะ เครื่องเกียร์ดีนะครับเทสให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอามาเคาะฝั่งนี้บ้างนะ บางป้องทั้งคันอ่ะ ไม่มีชนไม่มีโป๊ะนะ แล้วขึ้นไปดูภายในกันนะ ภายในสวยงามนะครับไม่มีราขึ้นนะ นี่นะครับไม่มีราขึ้นนะครับ แอร์ไมโครบัสลมออกแรงๆทุกช่องนะครับ เบาะสี่แถวพร้อมเอาไปใช้งานรับนักเรียนหรือ เอาไปใช้งานส่วนตัวได้เลยนะครับ นี่นะ สวยจอใหญ่ๆแบบนี้นะฮะนี่ นี่มีไฟนะครับ อันนั้นเป็นเท้าแขนนะผมเอาไว้เปิดเครื่องเดี๋ยวมันจะต้องยกออก อ่า เราไปดูปัจจัยหลักของเรากันดีกว่านะครับเครื่องนะฮะ เครื่องดีการันตีให้ หนึ่งหมื่น กิโลเหมือนเดิมนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีอ่าเปิดซอกดูก่อน อ่า เลี่ยมเลี่ยมนะนี่เป็นไงครับระบบไฟโอเคเลย สตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์นะฮะ นี่ใสๆเนียนๆนิ่งๆนะครับ ไม่มีเยิ้ม นะครับแห้งๆนะฮะนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตใหม่ให้ลูกหนึ่งนะครับแบตลูกนี้เก่าแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ ไปดูไอกัน อ่าอันนี้สตาร์ทไว้สักพักแล้วอยากให้ดูไอ ไม่ไอไม่พ่นนะฮะ เราถ่ายกันเรียวๆเลยนะฮะไม่ต้อง make ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะฮะ ให้ดูกันจะๆไปเลยดีคือดีไม่ดีผมไม่เอามาขายแน่นอนนะฮะเสียชื่อหมด เดี๋ยวผมเอาเบาะลงเงียบปิดเลย นี่เป็นไง เงียบจริงๆนะฮะ วิ่งทางไกลสบายผม test ให้ทุกคันหมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วง นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย อ่า book service ยังอยู่ซะด้วยนะ book service ยังมีนะฮะ เครื่องดีเกียร์ดีพื้นปูใหม่มดเดินลื่นหัวแตกเหมือนเดิมครับสโลแกนของเรานะนี่เงาเงาแบบนี้ <coughs> เอาไปใช้งานยาวๆนะครับ ไปขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับไม่ว่าใกล้หรือไกลนะฮะคุยกันได้นะครับ อ่ามีวันเสาร์นะฮะไปอ่าผมไปศรีสะเกษนะฮะ ไปส่งรถตู้ให้ลูกค้านะฮะเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูนะฮะไปส่งถึงที่นะครับลำนั้น อ่าลำนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เป็นเจ้าของไปนะครับสำหรับเจ้า Commuter ปี สองพันสิบสอง ลำนี้นะฮะ สวยๆใสๆนะครับปี สองพันสิบสอง เบาะสี่แถว วี ไอ พี ของใครนี่ นะฮะ อาจจะเป็นรุ่นแรกของเขาก็ได้นะนี่ วี แบบนี้นะฮะ ไฟผมใส่เป็นไอบูชมพูนะฮะจากที่นี่นะจะเป็นไอบูชมพูเกือบทั้งทุกคันนะฮะ อ่า กระจกบานเรียบเรียบร้อยนะฮะ สวยๆเครื่องเงียบๆนะฮะล้อยางโอเคเลย ไปดูกล้องมุมฝั่งนี้บ้างนะฮะบางโคนข้างใน นะใสไม่แพ้กันนะครับ ยางโอเคอยู่นะยางใช้ได้อยู่ ครับ ยางปลายปียี่สิบสองนะฮะ แต่ก็ยังโอเคอ่ะดอกยังล้นๆอยู่เลย อ่าแอร์เย็นไม่เย็นดูน้ำแอร์ครับโอ้โหเอาเรื่องนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าลำนี้จะไปอยู่ที่ไหนอ่ามาดูไมล์ก่อน ไมล์เท่าไหร่โอ้โหไม่ชัดเลย ไมล์สามแสนสองนะครับ ไมล์สามแสนสองระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับจอสไลด์ นี่นะหูจอสไลด์แอร์ เราปรับได้นะตรงนี้เลยอัตโนมัตินะครับหรือปรับเป็น องศาก็ได้เลยนะฮะนี่ วี ไอ พี สี่แถวนะครับสำหรับลำนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับนี่ จอสองดินนะ ปีอ่า ซอกมุมเดิมนี่เราไปฟังเครื่องเสียงกันดีกว่าว่าดังดีไหมนะ นี่ลั่นๆนะ ไม่ลั่นได้ไงทำไปเยอะนะ นี่ตู้เบสอยู่นี่นะ นะ ใครจะได้ไปครอบครองนะครับใครได้ไปคุ้มจัดนะ ปีสองพันสิบสองนะฮะเครื่องเสียงลั่นๆเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะ แหม มุมนี้อย่างหล่อฮะเนี่ย อ่าสนใจติดต่อที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ห้า ห้านะฮะ อ่าย้ำอีกทีนะครับสนใจนะฮะโทรที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ห้า ห้านะครับ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมนะครับสำหรับที่นี่จองเงินได้รถนะฮะ ที่อื่นผมไม่รู้นะฮะ นี่มันต้องสวยแบบนี้นะฮะ สเกิร์ตของงานที่ไหนดูกัน นี่ของเขาแจ๋วอยู่แล้ว ปะ อ่านะครับ สตาร์ทเครื่องไว้นะฮะเครื่องเงียบๆ อาร์ แอล อยู่ครบนะฮะสวยๆ อ่า โอเคนะครับ อ่ะฝากก่อนนะฮะฝากติดตามรถใหม่ๆแบบนี้ได้ที่นะครับ Facebook เบียร์สอยดาวคลับนะครับ อีกหนึ่งช่องทางหลักของเรานะครับช่อง YouTube นะฮะ ช่องเบียร์รถบ้านเก้าเก้าเจริญยนต์นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ อ่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าลำนี้จะไปอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนนะครับโอเคนะครับ